ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาทำวิธีการทำอืมเต็มเท้าเลย เขาเรียกอะไรเจ้าเอ่อตะกร้าขันหมากนะครับก็ดูเบสิกแรกก็จะมีแบบ ซื้อมาจากไหนครับ ตลาดสดพลาซ่านะครับหาดใหญ่นะครับ หลังจากนั้นก็หา ซื้อกระดาษนะอัดไว้ข้างล่างให้แน่นๆนะครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะพอเต็มตะกร้าปุ๊บเราก็ วางสัมภาระนะครับ บริเวณนี้ พวก ช็อกโกแลตนะครับทุกอย่าง มีผลไม้ มีช็อกโกแลตแบบเหรียญ นะครับว่ามีผลไม้นะครับ มีผลไม้ ขันหมากนะครับ
อันเดียว อ่ะ
ก็มีทั้งหมดสักสิบการใช้ครับสิบ สิบเจ็ดขันนะครับสิบเจ็ดตะกร้านะครับก็ลองดูนะครับ แล้วแต่การดีไซน์นะครับก็ชุดแรกก็เสร็จแล้วนะครับ จะมีของที่จะ สมบูรณ์แบบให้นะครับเช่นว่าริบบิ้นนะฮะอเนกประสงค์นะสามารถดึงออกมาก็กลายเป็นริบบิ้นเลยนะครับ
ตัว
ในชุดที่สองนะครับใช้สกอตเทปนะครับรันไว้ก่อนนะครับล้างไว้ก่อนแล้วก็วิ่งตาม ตามเส้นทางนะครับก็จะเห็นว่าเป็นภูเขานะครับเหรียญทองช็อกโกแลตนะครับ ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ นี่ก็เป็นริบบิ้นครับริบบิ้นสำเร็จรูปนะครับ
ยังเลยสิบบาท
ดึงแล้วก็ กลายเป็นริบบิ้นเลยนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นการสำเร็จรูปนะครับ
ว่าจะครบแล้ว
ดึงยังไงฮะ อ่าดึงตรงออกเชียร์อะไร อ๋อ แล้วต้อง บอก อ๋อเราดึงตรงนี้นะครับ ลูด อ้าว
อ่ะ ไม่เวะเอาที่จะพอกิน นี่กันนี่กันนี่กันเหนื่อย
อืม
ค่ะเอาแต่ว่าเอาแต่เอา
บัตรจอเลยมาจอ
ไม่ยังไง
อ๋อ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ พอดึงแล้วก็ มัดให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่มัดมันก็คลายเหมือนเดิมครับกลายเป็นเส้นยาวเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามแต่งครับแต่ง แต่งริบบิ้นครับ ก็เรื่องเดี๋ยวติดตามกันทาง Facebook Subscribe เพื่อน Plus ด้วยนะครับ